องค์ประกอบที่ เจ็ด หน่วยที่ สี่ ก็จะว่าด้วยเรื่องของการประเมินการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านกฎหมาย และความต้องการภายในองค์กร ในแต่ละประเทศก็จะมีข้อกำหนดทางด้านกฎหมายที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ว่าในภาพรวมก็คือจะมีความคล้ายคลึงกัน ก็คือเป็นการกำหนดบทบาทของนายจ้าง หน้าที่ของลูกจ้าง และก็หน้าที่ของคณะกรรมการด้านการรักษาความปลอดภัยอาชีวอนามัย และก็สิ่งแวดล้อมในการทำงานนะครับ ทุกๆองค์กร ทุกๆธุรกิจ ก็จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดหรือว่าข้อกฎหมายของประเทศตัวเอง การอ้างว่าไม่รู้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่เหมาะสม เพราะว่าเมื่อเราก้าวเท้าสู่วงจรนี้ เราก็เป็นธุรกิจหนึ่งในอุตสาหกรรมการบริการ ก็จะต้องมีความรอบรู้ด้านกฎหมายและองค์กร เพราะฉะนั้นคำว่าไม่รู้ไม่สามารถนำมาเป็นข้ออ้างได้ครับ ทุกองค์กรก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาดูว่านโยบายของตนเองนั้นสอดคล้องกับความต้องการของกฎหมายหรือเปล่า